สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Pet Summon กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะครับดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมในวันนี้เนี่ยมีอัปเดตกิจกรรมมาเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับส่วนอัปเดตจะมีอะไรบ้างนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของ Pet Summon กันด้วยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level 5 Channel กันด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับตัวของการอัปเดตในรอบนี้นะครับผมหลักๆเลยเนี่ยนะฮะที่สำคัญเลยก็คือเจ้าตัวของกิจกรรม Fortune Cat นะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับเพชรมาใน ID เพิ่มเติมค่อนข้างที่จะเยอะมาก ซึ่งเราเนี่ยได้ VIP แจกมา V11 อยู่แล้วตามปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีจำนวนรอบหนุนเนี่ยไม่เยอะนะครับกิจกรรมจะมีทั้งหมด 2 วันด้วยกันนะครับแต่หมุนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะอย่าลืมมาหมุนกันด้วยละกันนะครับส่วนเพชรเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับจากเดิมมีทั้งหมด 170,000นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาหมุนให้ครบทั้งหมด 8 รอบด้วยกันเลยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะได้เพชรเพิ่มเติมมาเก็บสะสมใน ID ในการนำไปเล่นในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมอ่ะตอนนี้ได้มา 2,000 แล้วนะครับจากกำไรที่ได้มานะฮะอ่ะ 5,000 นะครับผมเหลือการหมุนอีกประมาณ 2-3 ครั้งนะฮะตอนนี้ 7,000 แล้วนะครับ 11,000 แล้วนะครับแล้วก็หมุนครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะได้มาทั้งหมด 11,000 เพชรนะครับผมก็เอาไว้เล่นอีเวนต์เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวของFortune Cat นะครับที่เหลือเองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ Event World Boss นะครับซึ่ง Event World Boss ก็ บอสปกติทั่วไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับรอบนี้เนี่ยจะเป็นบอสคูรินโบราณนะครับส่วน ranking ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มทำ damage กันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วนะครับผมส่วนยังไงเนี่ยเราก็ลองไปตีกันบ้างดีกว่านะครับว่า damage ที่เราเนี่ยจะได้นั้นจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่นะฮะตัวละครก็ใส่ไปก่อนละกันนะครับผมไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า Eternitas ที่แจกมาเนี่ยจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ ชึบชึบแต่จริงๆตรงนี้มันมีทั้งหมด20 turn นะเอาจริงมันก็อาจจะนานหน่อยนะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะฮะเพื่อนๆนะฮะโอ้ยแต่บอสเนี่ยตีแรงมากเลยนะ เซราโอล่าเราคือกำลังจะไปแล้วนะครับอยู่ไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้ สงสัยตัวที่พอจะแบกได้ก็น่าจะมีแค่2ตัวนะครับก็คือตัวของ Eternatus ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวของเซอร์บี้1ตัวนะครับที่จะค่อยๆขยี้มันไปเรื่อยๆนะฮะแต่เท่าที่ดู damage น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะโดนหลับด้วยโอ้โห โดนหลับรัวๆเลยเพื่อนๆนะฮะ โดนหลับแบบรัวๆนะครับผม โดนอีกแล้วฮะ โดนไม่หยุดเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่ายังไงทุกครั้งที่บอสโจมตีตัวของ Eternatus เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆติด stack พิษไปเรื่อยๆนะฮะ นี่มันจะมี stack พิษเพิ่มขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ8 stack 9 stack แล้วนะครับผมยิ่งติดเยอะยิ่งโดน damage แรงนะฮะ บึ๊บนะฮะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของเราด้วยนะครับถ้าพลังโจมตีเราไม่เยอะก็อาจจะไม่แรงเท่าไหร่ฮะถึงล้านปะเนี่ยอันโหล ได้แค่700,000 800,000โอ้โหไม่ถึงแน่เลยโอ้โหจบแล้วนะทุกคน เรายังกากอยู่ยังไม่ได้อัพตัวละครเพิ่มเติมเลยนะก็ได้ไป 800,000 damage นะฮะก็ถือว่าไม่ได้น้อย สักเท่าไหร่นะสำหรับตัวละครที่เลเวลยัง30อยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม World Boss นะฮะตีได้ทั้งหมดวันละ3ครั้งนะครับเผื่อว่าบางทีเนี่ยรอบแรก damage ไม่ดีก็ค่อยไปแก้รอบ2รอบ3ละกันนะครับแต่ถ้าตีแล้วเนี่ย damage เพียงพอก็พอแล้วก็ได้นะครับส่วนของรางวัลก็อย่าลืมการรับกันด้วยละกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะสามารถแจกของรางวัลได้ตอนเที่ยงคืนนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ หลักๆในการอัปเดตรอบนี้ก็มีเพียงแค่2อย่างนี้นั่นแหละนะครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะมาลองโหลดเล่นด้วยกันนะครับตัวเกมแจกฟรี V11 นะครับแจกเพชรอีก 200,000 กว่าๆจาก Eternatus แล้วก็ตัวละครเริ่มต้นให้เราเล่นกันอย่างง่ายดายเลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นกันได้ใต้คอมเมนต์นะฮะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ